ครับพี่น้องครับนะผมสิขอบอกแค่หน่อยเด้อผู้ใดสิเอาเหล้ามากรีดยางเนี่ยเออมันเฮ็ดตะพื้ตะพื้เด้ ต้นหนึ่งมันจะกรีดสามปาก นี่ อันนี้หนาหนึ่ง
ทั้งเทิง
อันสองอันเทิง อันสามมีทั้งพี่นี่เฮ็ดทั้งพี่พี่ทั้งพี่ สามหนาพอเมมันพาเฮ็ดซะเลยยางก็กระตายตัว พี่น้องคิดบ้างดีๆ
มาที่นี่ยางว่ามันถากเอา
อ่ายากถ้ากรีดยางแล้วว่ามันถากเอาฮอดแก้นมา
มาต้นพี่
เออมาต้นพี่อีกบัด เอา
หนึ่งหนา
เอาหนึ่งนะ
สอง
สองนะ สามนะ
หนานี่อ้อมต้นหนาเนี่ย
อ่า เบิ้งเขามันถากเอาทุกคน ฮอดแกนมาดิพี่น้องเด้อ
หนานี่อ้อมต้นนะ
หน้านี้อ้อมต้นพูดอ่ะพูดอ่ะขีดมาตั้งแต่ไก่เบิ้งดู
ปวด
พูดอ่ะ
อ้อมต้นมับ
โอ
ปวด้
ย ผู้ใดสิ สิจ้างพวกคนเล่าเด้อครับเด้อ ผมสิผู้ใดสิจ้างพวกคนเล่าคิดดีๆกองดีๆ แต่ว่าเล่าดีก็มีเด้บ่ได้ว่าเล่าตลอดแต่ว่า อันซุ่มหัวแดงสองตัวสามตัวนี่ มาบ่แดกเด้อ นี่บักสองกับบักสิงนี่ละ
อืม
สำคัญที่สุด
สองคน
บัดนี้มาเบิ่งความสะอาดบัดนี้
กล่องขยะ
ของขยะเด้อ
ปุ่น
อ่า อันนี้ก็เพราะว่าเนี่ย <coughs> เบิ่งสิ่งของผม
พี่มาเบิ่งอยู่พี่ พี่ใหญ่
ฮะ
เบิ่งดู
ข้างในผุดเป็นยังมันเอา
อ่า
ของดีของอยู่ของกินโอ้ยสวยซ้ำหน้ามาก่อน
เบิ่งขยะยังหอยหอยหอยให้เบิ่งเป็นบุญตาอยู่พุ่น
แล้วบางสิ่งสิ่งของมาเด็กทั้งทั้งเก็บยางยายุทัว เอาเทปไปใช้ถิ่มไว้หันเทปใช้ถิ่มไว้หัน
อืมเบิ่ง เบิ่งดูขยะอีพ่ออีแม่ อันนี้เป็นฝีมือของคนลาวเด้อค่ะเด้อ
คนเล่าเด้ออันนี้ว่าได้โจมตีเขาเด้อ แต่ว่าเล่าดีก็มี
อันนี้ซื้อ ซื้อซื้อบักซิงกับซื้อบักสองเนาะค่ะเนาะอันนี้
ซื้อบักสิงก็ซื้อบักสองผู้ใดเจอเนี่ยระวัง
อืม
เตือนเลยมันขยะทั้งที่บ่เนี่ยเอา ถุงนี้มันก็บ่ใส่มึงดู
เบิ่งเนาะขยะ
อ่าดู ถุงนี้มันก็บ่ใส่พี่น้องเห็นบ่พี่ นี่เบิ่งเอามันก็ยายพุ่น
พุ่น
ต่างไปเบิด ยัง
แล้วแล้วแล้วกลายเป็นเทียงล่างเลย
ยัง เลยเป็นเสียงล่างเลยขนาดเสียงหน้าผม
สิได้สิได้มาทำความสะอาดเป็นมือพุ่นล่ะนี่ค่ะ
อันนี้คือความสะอาดเขาบ่พอแล้วขี่ข้านมากรีดยางผมเนี่ยสิบห้ามือได้ยางสามมีด เคยมีบ่
คือคือกรีดหน่อยๆมีดได้หลายๆเบิ่งต้นนี้นะคะ
อ่า
ต้นนี้จากปาก
พูดล่ะ
อันนี้นะคะเบิ่ง
ปกติผมขีด
หนึ่ง หนึ่งทางใต้
อ่า
สอง
สองสาม
สอง
สองนี้สามนั้นมันสิเอาเพียงเทื่องนำเด้เออ
สองนี้สามทั้งเทิง สี่สี่ฝุ่นกำลังสิขึ้นไปค่ะ
ดูอันนี้คือ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งต้นนี้
อ่าตัวนี้เอา
ก็คือกัน หนึ่งทั้งใต้
อ่าสองเทึงเทึง
สองทั้งเทิง
พ่อแม่มันพาเฮ็ดแต่ไหนแต่ไหนผมเงิดหลาย ซื้อไว้เด้อบักสิง กับบักสองซื้อมันบักหัวแดงๆดอกหนึ่ง ครับพี่น้องคันรับก็รับไปนะที่ผมผมสิบอกสู่ฟัง ผมบ่ได้หามว่าบ่ได้จ้างเขาเด้ จ้างเขาแต่ว่าพี่น้องเตรียม พวกพวกเนี่ยกรีดยางเครื่องเดือนได้ยางสามมีด เขาบ่มีผมก็สีให้สองสอบสามสอบให้กินฟรีอีหยังบ่มีผมบ่ให้เบิด หาว่าผมเรื่องมาก นี่คือความขี้คร้านของคนลาว พี่น้องเด้อระวังเอาผมเตือนซื่อๆดอก
คนดีก็มี
เออคนดีก็มีบ่ได้เหมาตลอดเด้
ยกเว้นสิงกับสอง
อ่า ยกเว้นสิงกับสองนี่ระวัง ระวังพี่น้องระวังเด้อผมเตือนแค่นี้แหละครับ